สวัสดีครับ ผมชื่อนายอภิวัฒน์ เรืองโรจน์ครับ ร่วมด้วยเฉลิมพระเกียรติ หนึ่งห้า ครับผม มีอาชีพรับจ้างเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับผม รถยางแตก ยางรั่ว เครื่องยนต์ขัดข้อง ถ้ามีเหตุฉุกเฉินจากประชาชนจากหน่วยงานร่วมด้วยช่วยกันประสานมา ผมก็ดำเนินการช่วยเหลือ ไม่ว่าจะจับงูจับตัวเงินตัวทอง ซ่อมยานพาหนะวสิบแปด ระบบล้อยาง ระบบเครื่องยนต์ จัมแบตเตอรี่ เพราะผมมีความรู้ทางนี้ผมก็อยากช่วยเหลือประชาชน รู้สึกภูมิใจครับที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นครับผม มีเคสรถชนกันเสียชีวิตสี่รายครับ แต่ผมไม่สามารถช่วยเขาได้ เพราะผมไม่มีความรู้เลย ผมก็เลยอยากจะมาเป็นอาสา มีหน่วยงานร่วมด้วยช่วยกันพาไปอบรม อี เอ็ม อาร์ ของเอราวัณครับผม
Wow.
เลยมีความรู้ทางการแพทย์พอได้ช่วยเหลือประชาชนได้ครับ เคสที่ประทับใจก็คือว่าเวลาตีสามได้ไปช่วยมอเตอร์ไซค์ล้มลื่นคราบน้ำมัน ไปถึงที่เกิดเหตุจรย ล้มไหลไปฟาดต้นไม้บาดเจ็บเขาไม่สามารถหายใจได้ ผมก็เลยปฐมพยาบาลเบื้องต้น พอหายใจได้แล้วก็ประสานทางร่วมด้วยช่วยกัน พอรถกู้ภัยมาถึงก็ให้ออกซิเจน แล้วก็พาไปโรงพยาบาลทันทีนะครับ แล้วประชาชนนั้นเขามีชีวิตรอดกลับมา ก็ได้มอบรถ จักรยานยนต์คันนี้ให้ครับผม เพื่อจะช่วยเหลือชีวิตคนอื่นต่อไป มีอุปกรณ์ครับ
Wow.
ซ่อมยานพาหนะวสิบแปด ทั้งหมดครับ มีเครื่องสื่อสารทั้งหมดเลยครับ มีอุปกรณ์การแพทย์ มีผ้าก๊อซ มีอุปกรณ์ทำแผล มีอุปกรณ์การแพทย์ทั้งหมด อุปกรณ์ซ่อมรถยกลงไปแล้วครับ แต่ถ้ามีประชาชนแจ้งมายานพาหนะวสิบแปด เอาจากทางร้านไปครับ ยกขึ้นรถไปเลย แล้วก็สามารถ service ได้เลยครับ ทุกวันนี้อยากให้สังคมสามัคคีกัน มีน้ำจิตน้ำใจกันหน่อยครับผม ใช้ยานพาหนะส่วนใหญ่ก็ใช้ในการเดินทาง ผมในฐานะช่างอยากแนะนำว่าให้ตรวจเช็คสภาพ ระบบล้อยาง ระบบเครื่องยนต์ ระบบต่างๆของรถทุกการเดินทางเพื่อลดอุบัติเหตุ เดินทางปลอดภัย ใครจะว่าผมบ้าแต่ผมก็ช่วยเหลือสังคมนะครับ